สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้กำลังรับชมช่องบ้านไอตะวันนะครับ แล้วก็พอดีเข้ามาในเมืองนะครับ มาส่งหลานมาโรงเรียนนะครับ ก็เลยลวงเข้ามา TJ9 ฟาร์มนะครับ ตาม <laughs> คำขอของหลายๆคนนะครับ เพิ่นอยากให้เข้ามาถ่ายงัวหลายๆตัวให้เบิ่งมื้อนั้นนะครับ แล้วก็มีคอมเมนต์หนึ่งนะครับ เพิ่นว่าให้มาเบิ่งไอ้หยังวะ เจ้ามงคลให้นะ เพิ่นว่าเจ้ามงคลชื่อไทยนะครับ แล้วก็รหัสอยู่ท้ายเพิ่นน่ะ หยังวะ OMS บ่ 109/8 นะครับ นี่ครับ เจ้ามงคลนะครับ เพิ่นว่าตัวจริงเป็นจั่งใดนะครับ เพราะว่าเห็นแต่ในรูปนะครับ ก็เลยอยากเห็นตัวจริง นี่คือตัวจริงเพิ่นนะครับ ไล่ลูกว่างครับ เจ้ามงคลนะครับ พ่อพันธุ์ของ TJ9 ฟาร์มนะครับ ผมเห็นเพิ่นลงเฟซอยู่ ผมก็บ่ฮู้ว่าตัวใด มาถามเพิ่นเนาะ เพิ่นว่านอนอยู่นี่แหละ นอนตากแดดอยู่นี่ มันหนาวนะครับ ช่วงนี้ก็ มื้อนี้วันที่ 9 นะครับ 9 มกรา 69 นะครับ เป็นนะครับ หลังจากปีใหม่มานะครับ เอา ถ่ายประเดิมนะครับ พ.ศ. นี่เลยนะครับเนาะ พ.ศ. พุทธศักราช 2569 นะครับ เจ้ามงคลนะครับ ถ่ายมื้อนี้ก่อนหมู่เลย เดี๋ยวมันสิลืมนะครับ โอ้ บ่ย่างเข้ามาฮ่มเลยนะครับ แดด แต่ว่าก็แดดก็บ่เหลี่ยมดอกครับ เพราะว่าผมถ่ายบ่ได้ย้อนแสงนะครับ นี่ครับ เบิ่งท้ายเบิ่งหยังเพิ่น เบิ่งหางยาวนะครับ โอ้ย คอขาดี ลึงองศาใช้ได้นะครับ เบิ่งอัณฑะเพิ่นสองอันนี้พอดีนะครับ ใหญ่นะครับ น่าจะเป็นงัวอายุบ่หลายนะครับ เบิ่งแผ่นหลัง สมูทนะ งัวตัวนี้เบิ่งแล้วผมว่าสมูทดีอยู่นะครับ นะครับผม <laughs> รอให้ย่างเข้ามาในฮ่มนะครับ จักหน่อยหนึ่ง มันแดดนะครับ โอ้ นะครับ เบิ่งสีสันเพิ่นนะครับ เจ้ามงคลนะครับ M หยัง OMS 109/8 นะครับ งัวพอดีนะครับ สูงก็ประมาณ 100 เดี๋ยวนี้นะครับ 100 เบียดๆ 160 นะครับ สูงประมาณเกือบๆหัวผมอะผม167นะครับ ประมาณ160นะครับความสูงเพิ่นนะ แต่งัวหน้าอายุหญ้าบ่ทันหลายนะ อ่ะหรือผู้ใดฮู้รายละเอียดนะครับสำหรับงัวตัวนี้นะครับก็เอาคอมเมนต์มานำนะครับ คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนแชร์ความอันนี้นะครับรายละเอียดให้กับพ่อพี่น้อง FC เนาะผมก็บ่ได้ถามเพิ่นเนาะครับว่า อายุมันจั่งใดเนาะครับแต่ผม พอดีมีคอมเมนต์หนึ่งว่าให้มาถ่ายให้เบิ่งแหน่เนาะครับเจ้ามงคลเนาะครับเพิ่นอยากเห็นตัวจริงนะครับ ก็เลยถ่ายให้เบิ่งนะครับ โตพอดี เบิ่ง คอขานี่สั่นดีเลยเนาะครับ ขาก็ตรงดิกเลยนะครับ นะครับอยู่ข้างๆกันนี่ถ่ายติดไอ้ตัวหนึ่งติดกันไปเลยนะครับแถมกันไปแถม ถ่าย บ่อยากให้มันหลายคลิปแฮงเนาะครับเนาะตัวนี้ก็เป็นการผมจำได้คือเดอะร็อกนะครับ515นะครับเดอะร็อก515นะพอดีเขายืน อยู่ใกล้กันนะครับตัวนี้ก็ เป็นพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งนะครับที่ประจำอยู่นี่เลยนะครับ เป็นงัวนอกนำเข้านะครับตัวนี้ เดอะร็อก515นะครับ เบิ่งโอ้ยเป็นเหี่ยวอยู่เหี่ยวเจ้าของ สุดยอดเลย อยู่ติดกับ เจ้ามงคลนะครับ โอ้ หามุมถ่ายดีๆกันโอ้ย เบิ่งครับโอ้สูงอยู่เด้นะครับ160อยู่นะครับเบิ่งแล้ว ผมเข้ามาในคอกนี่รู้เลยว่า <laughs> สูง160เลยล่ะนะครับเบิ่งท้าย โอ้ เจ้ามงคลนะครับ อู้ย บ่แม่น60ซื่อๆหรอกครับนี่ มายืนเทียบแล้วนะครับ60 67 68พุ่นล่ะนะครับเบียดๆ170ครับ <laughs> บ่ได้เข้ามายืนเทียบเนาะครับบ่ฮู้เลยนะครับมาเข้ามาอีหลีจั่งค่อยรู้ว่ามันสูงอยู่นะครับใหญ่อยู่ โอ้ มันก็เป็นงัวมา จากไสจั่งใดเนาะครับผู้ใดที่มี ฮู้รายละเอียดของเขาเนาะครับผู้ที่เพิ่นบางคนเพิ่น ซื้อน้ำเชื้อไปผสมไว้แล้วก็เพิ่นก็ติดตามเนาะเพิ่นก็ ก็สิฮู้ข้อมูลดีก่อนผมนะครับ ผมก็บ่ได้ค่อยฮู้ปานใดนะครับ ตั้งแต่มัน <laughs> หยังก่อ เพิ่นถามผมก็ยังบ่ฮู้เลยว่า เอ้า มีงัวชื่อมงคลอยู่บ่ ผมก็บ่ฮู้เด้ ผมก็เลยโทรถาม เขาว่ามีอยู่เพิ่นว่า ผมก็เลยเข้ามาถ่ายให้นะครับเนาะ ตัวนี้เดอะร็อกนะครับ ตัวนี้อยู่ประจำเลยล่ะ ตัวนี้งัวอยู่โดนแล้วนะครับ รุ่นๆ ไล่ๆ กับพวก KF พู้นละ ตัวนี้ ตัวนี้ลำโตกลมดิกนะครับ ยาวใหญ่นะครับ คลิปนี้ก็เอาประมาณนี้นะครับ บ่ให้มันยาวแฮงเนาะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมเนาะ ก็หาถืกใจก็ฝากกดไลค์นะครับ หรือว่ากดแชร์ หรือว่ากดติดตามให้นำ สำหรับผู้ที่เข้าเบิ่งใหม่ เป็นกำลังใจผู้เฮ็ดคลิปนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้ สวัสดีครับ